วินาทีเณรสายแนน ลูกชายคนโตบวชให้ย่า แม่ครูไพบูลย์หลังเสียชีวิต วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดเณรสายแนนลูกคนโต หลังได้บวชให้คุณย่าอย่างแม่ครูไพบูลย์เสียชีวิต ก่อนอื่นทีมข่าวก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับครูไพบูลย์แสงเดือน สามีของสาวกระต่ายพรรณนิภา ล่าสุดก็ได้มีการประกาศข่าวร้ายครั้งใหญ่ในชีวิตลูกผู้ชาย แม่เสียชีวิตและในเวลาต่อมา เอมิราอดีตภรรยาครูไพบูลย์ก็ได้โกนหัวลูกชายน้องสายแนน บวชเพื่อย่าตอบแทนเป็นครั้งสุดท้าย โดยเอมิราอดีตภรรยานั้นก็ได้โพสต์ข้อความโดยระบุว่า ช่างโกนผมไม่ค่อยดี แม่เลยต้องโกนเพิ่มเติมให้ ปกติสายแนนเป็นคนหวงผมมาก ครั้งนี้นางยอมโกนผม นางคงตั้งใจทำเพื่อย่าจริงๆ แฮชแท็กเจ้าเณรน้อยของแม่ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาเปิดภาพล่าสุดเณรสายแนน หลังได้บวชให้คุณย่าอย่างแม่ของคุณครูไพบูลย์เสียชีวิต โดยงานนี้เณรสายแนนก็ได้ถ่ายภาพร่วมเฟรมกับพ่อและแม่เลี้ยงอย่างกระต่ายพรรณนิภาเป็นครั้งแรกอีกด้วย